สวัสดีครับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านมาชมขลุ่ย ที่ทำโดยฝีมือช่างไทย อีก หนึ่งผลงานนะครับซึ่งขลุ่ย ชนิดนี้นะครับเป็นขลุ่ยที่ มีรูเท่ากันหมดเลย เหมือนขลุ่ยเพียงอนะครับมีรูเท่ากันหมดเลยซึ่ง ขลุ่ยไทยเทียบสากลเนี่ย มันจะมีรูไม่เท่ากันสังเกตไหมครับจะมีรูเล็กรูใหญ่และรูใหญ่แต่ละรูก็ไม่เท่ากันด้วย จะมีขนาดที่แตกต่างกันแต่ขลุ่ยเหล่านี้นะครับ ขลุ่ยเหล่านี้ จะเป็นขลุ่ยที่มีรูเท่ากันสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูความ แตกต่าง เห็นไหมครับจะมีรูเท่ากันนะครับมีรูเท่ากัน ก็ เป็นขลุ่ย ฝีมือของ ครูนพนะครับกตวาสนะครับนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมหรือว่า หลายๆท่านก็จะเรียกว่าลุงนพนะครับแต่ผมก็ ให้ความเคารพนับถือก็ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ผมเรียกท่านว่าครูนพนะครับก็ ดู ผลงานของครูนพมาก็ร่วม 2-3 ปีนะครับดูอยู่ห่างๆนะครับก็ คุยบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้บ่อย ก็เลย ได้ข่าวว่าครูนพทำขลุ่ย โดยส่วนมากจะเป็นขลุ่ยที่ มี อัตลักษณ์มีตัวตนนะครับเป็นขลุ่ยไทยก็คือขลุ่ยเพียงอเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูขลุ่ยเพียงอของผม ให้เปรียบเทียบเลยเนี่ยครับนี่เป็นขลุ่ยเพียงอ ซึ่งรูจะเท่ากันหมดเลยนะครับขลุ่ยเพียงอเป็นขลุ่ยที่ใช้กับวงดนตรีไทยเดิมนะครับแต่ ต้องมีแต่ขลุ่ยไทยแท้ๆนะขลุ่ยเพียงอขลุ่ยลิบขลุ่ยกรวด นะครับ คือมีสเกลที่ไม่ตรงต้องใช้คำว่าไม่ตรงกับสากลนะครับคือ อย่างเพียงอเนี่ย A ก็ไม่ใช่ถ้าปิดหมดนะครับ A ก็ไม่ใช่ B flat ก็ไม่ใช่ก็จะอยู่ระหว่าง A ไปถึง B flat เนี่ยครับเลยเวลาไปเล่นกับเพลงก็จะมีแบบเหลื่อมๆล้ำๆกันนะครับอาจจะต่ำไปบ้างสูงไปบ้างไปเล่นกับคีย์ A ก็สูงไปบ้างไปเล่นกับคีย์ B flat ก็ต่ำไปบ้างอย่างนี้ครับนี่คือลักษณะของขลุ่ยไทยนะครับขลุ่ยเพียงอหรือ ขลุ่ยไทยทุกๆเสียงนะครับซึ่งจะมีสเกลที่ อยู่ระหว่างกลางของคีย์นะครับโดยประมาณนี้นะครับเท่าที่เทียบโดยประสบการณ์นะครับ ก็เลย ถือโอกาสนะครับขออนุญาต นะครับขออนุญาต แล้วก็ได้รับอนุญาตให้ทำรีวิวนะครับก็คือทำรีวิวได้เอ่ยชื่อได้นะครับ แล้วก็ ให้รีวิวได้เต็มที่นะครับคือไม่มีการ อวยกันหรือว่ามีการ ทำให้แต่งอะไรให้มันดีก่อนแล้วค่อยมาพูดนะครับแล้วก็จะรีวิวกันตามความเป็นจริงเพราะว่าตัวนี้เป็นต้นแบบที่ว่า รู้สึกว่าตัวปากเป่าเนี่ยจะเป็นไม้ด้วยนี่เป็นไม้สาวดำนะครับหรือไม้ขาวดำนะครับ ส่วนนี้จะเป็นไม้แล้วก็ อันนี้ก็เป็นไม้นะครับตัวนี้เป็นสแตนเลสแล้วก็ส่วนกลางนี้จะเป็น PE ที่ ครูช่างผู้ทำเนี่ย ได้ทำการ ผสมสูตรนะครับและสั่งหล่อขึ้นมาเองอันนี้ข้อมูลนะครับข้อมูลที่ผมได้มาผมไม่ได้พูดเองนะครับอันนี้ข้อมูลที่ผมได้มาก็คือ ท่อ PE เนี่ย 24.5 เนี่ยอันนี้เป็นขนาด 24.5 มิลนะครับเป็นท่อ PE นะครับที่ เจ้าของผู้ทำเนี่ย ก็คือครูณพเนี่ยท่านจบวิทยาศาสตร์มานะครับเรียนจบสายวิทยาศาสตร์มาทางเคมีนะฮะ ไม่รู้ว่าผมพูดถูกหรือเปล่าแต่เท่าที่ ฟัง เท่าที่พูดคุยกันก็คือท่านจบทางเคมีมาจบ ทางวิทยาศาสตร์มาครับ ก็ผสมสูตรคิดสูตรออกมานะครับแล้วสั่งโรงงานหล่อนะครับ แล้วก็ มีขายด้วยมีขายท่อด้วยนะครับเป็นท่อตัวนี้นะครับสำหรับทำขลุ่ยนะครับ ก็ วิธีการทำเบื้องต้นก็อันนี้มันเป็นงานต้นแบบเนาะงานต้นแบบมันก็อาจจะเป็น แต่ครูณพได้ทำมานานละทำหลายแบบครับแบบนี้ก็มีสมบูรณ์แบบที่ทำแล้วแต่ว่าที่ รูปแบบการเอาไม้มาใส่แบบเนี้ยก็ เนี่ย ผมก็ได้ขออนุญาตนะครับให้ ท่านส่งมาให้ผมรีวิวดูนะครับแล้วก็วิธีการทำ ผมดมดูนะครับจะมีกลิ่นของ ขี้ผึ้ง หรือเทียน นะครับจะมีกลิ่นของเทียนคาดว่าน่าจะเป็นการทำแบบสูตรโบราณก็คือการลนเทียนนะครับลนเทียนนะครับสำหรับผู้เป่าใหม่อาจจะงงๆลนเทียนคืออะไรนะครับจะเป็นสูตรของการ ลนเทียนใส่ที่ดากนะครับเข้าไปอันนี้สามารถตอกกระทุ้งออกมาได้เลยไม่ได้อัดกาว ร้อนไม่ได้ใช้กาวตาช้างอะไรนะครับเดี๋ยวเรื่องของเสียงเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยเพราะว่าเหล่านี้นะครับก็คือระบุออกมาก็คือเป็นขลุ่ยไทยนะครับเสียง C นะครับแต่ว่าจะใช้ใน มาตรฐานของไทยก็คือรูเท่ากันหมด เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เสียง C เนี่ย ปิดหมดเป็น C ไหมแล้วก็ตัวอื่นนะครับอย่างแบบนี้ นะ อันนี้เป็น C นะเสียง C ปิดหมดเป็น C อันนี้ก็ต้องเป็น D นะครับเป็น D อันนี้เป็น E นะครับมีเป็น E ฟาเป็น F นะครับ ซอนเป็น G นะครับลาเป็น A นะครับ T เป็น B นะครับแล้วก็โดสูงตำแหน่งโดสูงก็ต้องเป็น C นะครับเรามาดูว่าเสียงหลักเนี่ย ตรงไหมหรือว่ามีเพี้ยนมีแกว่งตรงไหนบ้างแล้วก็เสียง flat sharp อีก5ตัวเนี่ย ตรงไหมอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวลองดูนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปตัวนี้ครูณพบอกว่า ได้แนวคิดหลักการแล้วก็พัฒนาการมาจากขลุ่ยกรวดนะครับขลุ่ยกรวดซึ่งเป็นขลุ่ยที่ มีระดับเสียงที่ใกล้เคียงเสียงคีย์ C แต่จะมี เสียงเนอ ไม่ตรงเป็นบางตัวโน้ตอย่างเงี้ยครับคล้ายๆเพียงอนั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวมาดูเหล่านี้นะครับมีการปรับสเกลให้ใกล้เคียงกับ ระดับของเสียงสากลนะครับเดี๋ยวผมจะมาเทียบดูนะครับ เริ่มจากตัว โดตำแหน่งผิดหมด ลมปกตินะครับ ตรงเป๊ะนะครับตรงเป๊ะเลยนะครับ ตำแหน่ง D เนี่ยเรเนี่ยก็จะขึ้นมานิดนึงนะครับ E ตรงเป๊ะเลย ตำแหน่งฟาเนี่ย F เนี่ยจะ เกินขึ้นมาครึ่งหนึ่ง2ขีดนะครับตัวนี้จะเกินขึ้นมาครึ่งหนึ่ง G ตรงนะครับ A ตรง B ตรง C สูงตรงเดี๋ยวมาลองเสียงสูงของตัวโดนะครับตัว C ตรงนะครับ ตรงนะครับ E ตรง เมื่อกี้เป็น D นะครับ อันนี้ C ตรงเป๊ะเลยนะครับ ตรง ตรงเป๊ะ ตรงนะครับ E อันนี้ D นี่ E อันนี้ก็ F ก็ขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะครับ G ตรง อันนี้มีแกว่งละลาสูงมีแกว่ง เดี๋ยวผมลองปรับลมดูก่อน เพราะว่าขลุ่ยเรานี้ใช้ลมไม่ค่อยมากนะครับ ผมเป็นคนส่วนตัวแล้วเป็นคนที่อัดลม ถ้าเสียงจากซอนขึ้นไปนะครับ คือการทดลองโน้ตของขลุ่ยบางเรา อันนี้ผมต้องบอกก่อนบางเรา โดยเฉพาะขลุ่ยที่มีขอบหนาที่ไม่ใช่ 22 มิลแบบนี้ ขลุ่ย 22 มิลเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหา ถ้าใครทำขลุ่ย 22 มิลแล้ว ขึ้น แล้วแกว่งหรือขึ้นไม่ได้ อันนั้นนี่ต้องพิจารณา แต่ว่าถ้าขลุ่ย PE หรือขลุ่ยท่อใหญ่ๆ หรือขลุ่ยไม้อะไรพวกนี้นะครับ การที่จะอยู่ๆจะขึ้นโดดๆอย่างนี้นะฮะ ก็นับว่ายากพอสมควร แต่เดี๋ยวผมจะลากจากซอนไป ถ้าประมาณนี้นะครับ ถามว่าแกว่งไหมแกว่งนะครับ แต่เสียงก็จะต่ำกว่า A ลงมาครึ่งหนึ่ง แต่เดี๋ยวเราจะลองหาวิธีแก้โดยการที่เหมือนที่เรา แก้ในขลุ่ยทุกๆเราก็คือผมจะลองปิด1รูนะครับ แล้วก็จับโน้ตลาดื้อๆเลย A ดื้อๆเลย ตรงนะครับ ตรง แต่ถ้า อยู่ๆขึ้นลาเลยมีแกว่ง ถ้าไม่แกว่งขึ้นไป B flat ก็จะแกว่งเป็น ต่ำมากกว่า A นิดนึงนะครับ ประมาณขีดถึง2ขีดนะครับ นี้ก็ต่อไปก็จะเป็นตัว A นี่ก็จะมีแกว่งนะครับ แล้วก็ตัว T ตรงเป๊ะไม่ต้องป้องนะครับ ตรงเลยนะครับ แล้วก็โดสูง เดี๋ยวลองโดสูง โดสูงจะ สูงขึ้นไปขีดเดียวไม่มีผลนะครับ ก็สรุปก็คือตรง สำหรับขลุ่ยเรานี้นะครับ เสียงหลักก็จะมีนิดนึงตรงฟา ฟาก็จะเกินขึ้นไป 50% นะครับ 2 ขีดของ tuner นะครับฟา แล้วก็ตัวลามีแกว่ง แต่ถ้าปิดอย่างนี้ตรงนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ผมเจอตรงนิดนึง ถ้าแบบนี้เป็นเรเป็นดีได้ แต่มีแกว่งขึ้นไป อย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับอะไรแต่ว่าโดยรวมแล้วผมเคยทำคลิปเพลง ลืมมาริโฮน่านะครับก็เป่าได้นะครับเป่าได้ดีเลยนะครับเป่าได้ดีเลยแต่ ก็ถ้าแก้ไขตรง2จุดนี้ได้นะครับตอนนี้ครูนพกำลัง จะแก้ไข2จุดนี้ที่ผมคอมเมนต์ไปนะครับเดี๋ยวเรามารอติดตามชม ใน เราที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเพราะว่าอันนี้จริงๆแล้วคือความภาคภูมิใจของขลุ่ยไทยเลยก็คือไม่มีรูปลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นขลุ่ยฝรั่ง เช่น มีรูน้อยรูเล็กอันนี้ก็คือรูปลักษณ์ของขลุ่ยเพียงอเลยนะฮะเป็นรูปลักษณ์ของขลุ่ยเหมือนรูเหมือนขลุ่ยเพียงอเป๊ะเลยก็คือเท่ากันทุกรูนะครับรวมถึงรูนิ้วค้ำด้วยนะครับรูนิ้วค้ำก็เท่ากันรูแต่งเสียงก็เท่ากันคือเท่ากันทุกรูจริงๆนะเท่ากันทุกรูจริงๆนะครับ ก็ เราก็จะได้เรียกได้เต็มปากนะครับขลุ่ยไทยนะครับขลุ่ยไทย แต่ถ้า เอามาตรฐานของไทยไปเทียบสากลมากนักก็ผมว่ามันก็ไม่ควรนะแต่ว่าถ้าทำได้สามารถทำได้เช่นครึ่งเสียงเดี๋ยวผมลองดูครึ่งเสียงนะครับ เอาคู่ควงก่อนดีกว่าคู่ควงเพราะมันเป็นในทางไทยนะคู่ควงเริ่มจากฟานะฮะ เดี๋ยวผมจะลองดูเหมือนขลุ่ยผมที่ผมดันสูงก็จะเป็นชาร์ปนะฮะ เดี๋ยวผมดันสูงนะฮะ อันนี้ไม่ขึ้นนะครับเป็นคู่ควงนะครับ ควงฟา นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับวิธีการง่ายๆของขลุ่ยทุกเราก็ตามถ้ามันสูงไปนะครับก็ให้ปิดเพิ่มถ้ามันไม่ขึ้นก็ให้ปล่อยนิ้วอย่างเงี้ยครับ นะครับแค่นี้ก็เป็นชาร์ปแล้ว ก็เต็มเสียงนะครับเต็มเสียงจะเกิน G flat ไปนิดๆนะครับเกิน G flat ไปประมาณสักขีดหนึ่ง แต่ก็ได้อยู่นะครับลองเสียงสูงนะครับ เสียงสูงนี่ใกล้เคียงเลยใกล้เคียง G flat เลยเกินไปไม่ถึงขีด ก็ G flat ก็คือ Sol flat นะครับกับฟา sharp เนี่ยคือตัวเดียวกันแต่ว่าใน tuner มันจะไม่มี F sharp มันจะมีเป็น flat เพราะนั้นผมจะพูดวัดเป็นแฟลตนะครับ ตรงเลยอันนี้ตรงเลย ไม่เกินด้วยตรงเลย โอ้ตรงครับตรงเลย G flat เดี๋ยวมาดูตัว A flat A flat ลมประมาณนี้ตรงเลย A flat นะครับหรือ La flat นะครับเดี๋ยวมาดู B flat B flat ตรงนะครับตรงมากเลยนะครับตรงมากๆเลยเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับเพราะผมไม่ได้ตั้งกล้องไว้นะ โอ้คงเอาขึ้นมาไม่ได้แล้วครับแต่ตรงครับเอาขึ้นมาไม่ได้มันขยับนะครับขยับ เดี๋ยวมาดู B flat นะครับ ตรงเป๊ะนะครับตรงเป๊ะเหลืออีกตัวหนึ่ง โดชาร์ป เราได้3ตัวละ โดชาร์ป เดี๋ยวนะครับ อันนี้โด sharp ต่ำก็พอได้เพราะมันคุมอย่างนี้เดี๋ยวเราลองโด sharp ตรงนะครับใช้นิ้วอย่างนี้ ตรงนะครับเหลือตัวเดียวนะครับเร sharp เร sharp นี่จะเป็น E flat นะครับเสียง E flat ก็คือปิดอย่างนี้แล้วก็ยกไป A flat E flat ไม่ลงนะครับขึ้นจาก E flat มา2ขีดก็โดยรวมก็ ปรับปรุงไม่กี่จุดนะครับปรับปรุงไม่กี่จุด flat sharp ก็ยังมีนะครับคู่ควงนะครับ คู่ควงตรงหมดเลยทุกคู่นะครับติดที่ flat sharp แก้ไขไม่กี่จุดนิดเดียวนะครับนิดเดียวเลยถือว่าโดยรวมก็ สามารถเป่าเพลงได้นะครับเดี๋ยวผมลองไล่โน้ตให้ฟังอีกรอบนะครับ ก็จะมีลานิดๆฟานิดๆนะครับไม่มากนะครับถ้าไม่เทียบกัน เสียงมากก็ไม่เป็นไรแต่ว่าจะต้องแก้ไข จุดนี้นะครับเพื่อความแบบใกล้เคียงมากที่สุดเพื่อความเป็นมาตรฐานเดี๋ยวคุณนพจะแก้ไขให้ผมนะครับก็จะได้มารีวิวให้ทุกท่าน ได้รับชมรับฟังกัน อีกทีนะครับเดี๋ยวผมลองเป่าเพลงคร่าวๆให้ฟัง วันนั้นผมเป่าเพลง ลืมเดี๋ยวผมเป่า intro ให้ฟังนิดนึงนะครับเพราะว่าจะได้ฟังเสียงขลุ่ยเราเนี้ยสดๆเลยนะครับ ให้เสียงที่น่าฟังเลยทีเดียวนะครับให้เสียงที่แน่นแล้วก็ นุ่มๆครับแน่นนุ่มให้เสียง โทนเสียงที่น่าฟังนะครับแล้วก็ ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วไม่เคยเป่าขลุ่ยชนิดนี้จะมีผลกับที่ว่าในส่วนของปากเป่าเนี่ยเป็นไม้หรือเปล่า ซึ่งปากเป่า นี่ผมปิดหนึ่งรูเสียงมันก็จะเท่ากับปิดรูนี้เสียงมันก็จะเท่ากับ B flat เดี๋ยวนะครับ อ๋อไม่ใช่ไม่เท่า <laughs> เดี๋ยวลองฟังเพลง เมื่อวานผมใช้ คีย์ D เป่าเพลง เสมอเดี๋ยวผมจะลองใช้คีย์ C เนี่ยเสียง C เนี่ยที่เป็นขลุ่ยเราเนี่ยเป่าดูนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ A จะมีแกว่งนิดนึงเราปรับลมเอาเพราะว่าลมแรงอย่างผมนี่ไม่เหลือครับ หวีดทุกราย แต่ผมเวลาเล่นขลุ่ยเราไหนนะครับถ้าเสียงมันเกินหรือเสียงมันขาดเนี่ยผมจะมีวิธีของผมในการทำให้เสียงมันพอดีนะครับสำหรับเรื่องเสียงฟาเนี่ยไม่มีปัญหาสำหรับผมเลยถ้าหากไม่แก้ผมก็จะใช้วิธีการปิดแบบนี้จะกลายเป็นเสียงฟาเป๊ะเลย อันนี้จะเป็นเสียง F ตรงเป๊ะนะครับ เดี๋ยวลองเป่าเพลงใหม่จะใช้ฟาตัวนี้นะครับ อ๋อมีหน่อยหนึ่งปิดค้างไว้เหมือนขลุ่ยผมไม่ได้นะครับ เปลี่ยนเสียงเลยต้องอย่างนี้อย่างเดียว ตรงเสียงลาต้องเบาเสียงหน่อยนะครับเบาลมหน่อยถ้าหนักลมนี่ไปเลยนะครับ แบบนี้ไม่มีปัญหา คือหลายๆคนนะครับก็จะเป่าลมเบาซึ่งจะถนัด ขลุ่ยแบบนี้ก็น่าจะเหมาะสมนะครับ แต่ผมชอบครับผมชอบมากๆต่อให้ทำรุ่นที่พัฒนาแล้วออกมาผมก็ยังอยากได้ไว้สะสมไว้ ทำเรื่องราวไว้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ สำหรับครูนพหรือว่าลุงนพนะครับครูนพกตวาดหรือว่าลุงนพที่ หลายๆท่านก็อาจจะรู้จักกันดีนะครับอยู่ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งท่านก็เคยออกรายการทีวีนะครับเคยออกรายการทีวีในเรื่องของ ขลุ่ยไทยนะครับ โดยในสาระก็เป็น ผู้จัดหาไม้ให้ช่างขลุ่ยไทยหลายๆท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่างขลุ่ยไทยนะครับ ที่หาไม้เนี่ยคงจะรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของท่านเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ เคยหาไม้ให้ ครูช่างขลุ่ยไทยนะครับ มาเป็นเวลา หลายปีเลยทีเดียวนะครับน่าจะเกิน20ปีนะครับอย่างครูทิศนะครับ ครูจรินนะครับก็ ครูนพก็ มีส่วนร่วมในการร่วมสร้างขลุ่ยไทยมาเป็น เวลายาวนานนะครับผมก็ ให้ความเคารพนับถือนะครับแล้วก็ชื่นชมนะครับปัจจุบันนี้น่าจะ ครูนพน่าจะอายุ ย่างเข้า70น่าจะ70แล้วนะครับแต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแต่ เป็นผู้อาวุโสนะครับเป็นผู้อาวุโสนะครับในวงการขลุ่ยไทยนะครับ ถึงจะ ไม่ได้ทำขลุ่ยที่แบบชำนาญมากอะไรนะครับแต่ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับในวงการขลุ่ยมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่ง คนรุ่นหลังอย่างพวกเราเนี่ยก็ ควรที่จะรู้จักไว้นะครับควรจะ ศึกษาไว้ว่า ท่านมีผลงานอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องไม้เนี่ยครับผมบอกได้เลยนะครับ ครูนพกินขาดนะครับศึกษามาอย่างท่องแท้เรื่องไม้นะครับเรื่องไม้นะ ก็ อยู่ๆจะเอาขลุ่ยเอาไม้นี้ไปขายหรือว่าไปหลอกขายท่านเนี่ย บอกว่า เป็นไม้ชนิดนั้นชนิดนี้ไม่ได้นะครับยิ่งกระพี้กับสาทรเนี่ยครับจบข่าวเลยนะฮะ ก็เป็นผู้มีความรู้ดีนะครับเกี่ยวกับชนิดไม้ต่างๆนะครับ ซึ่ง ก็เคยได้ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์มาอย่างยาวนานแล้วก็ เคยออกรายการทีวีมาแล้วด้วยนะครับไม่ใช่ว่าพูดกันเอาเองนะครับ ก็ นี่คือหนึ่งผลงานของ ครูนพหรือลุงนพนะครับซึ่ง ก็มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันแต่จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะต้องปรับปรุงมากนะครับแต่สามารถเล่นกับดนตรีได้อย่าง ลงตัวละแต่ก็ปรับปรุงลมนิดนึงแล้วก็ถ้าแก้ไขจุด2จุดเนี่ยครับ อีกรอบนึงก็คงสมบูรณ์แบบ 100% นะครับเราก็จะได้เห็นขลุ่ยไทย ขลุ่ยไทยต้องบอกก่อนนะระยะรูเนี่ยเดี๋ยวสักครู่ผมมาหาตัวอย่างมาให้ดู ระยะรูของขลุ่ยไทยเนี่ยต้องมีความเป็นระยะรูขลุ่ยไทยรูเท่ากันระยะรูต้องไล่เลี่ยกันหรือว่า พอดีกันสวยงามนะครับถึงจะเป็นระยะ ของรูปลักษณ์ของขลุ่ยไทยอย่างเงี้ยเป็นรูปลักษณ์ของขลุ่ยไทยแต่ถ้าข้ามเว้นข้าม อย่างนี้ เห็นไหมครับรูเท่ากันก็จริงแต่มาถึงตรงนี้เว้นข้ามไปนะครับเราจะเห็นถึงความแตกต่างเลยผมให้ดูเลย เห็นไหมครับ ขลุ่ยไทยมันก็คือขลุ่ยไทยนะครับจะมี รูปลักษณ์ของรูเป็นบ่งบอกถึงความเป็นขลุ่ยไทยแต่ดูเว้นถ้าเว้นอย่างนี้ข้างบน3ข้างล่าง3เว้นตรงนี้ไปเท่าครึ่งหรือ2เท่านะอันนี้มันเป็นขลุ่ยจีนสเกลขลุ่ยจีนนะครับซึ่งมันไม่มีอะไรบ่งบอกถึงความเป็น อัตลักษณ์ของขลุ่ยไทยมันเป็นขลุ่ยจีนนะครับอันนี้ขลุ่ยหยกนะครับหยกทั้งท่อนะครับนะฮะ หยกทั้งท่อเลยนะครับขลุ่ยจีนแพงมากนะครับอันนี้แพงมาก ซื้อขลุ่ยไทยได้ เป็น10เรา อย่างดีๆนะ นี่แหละครับคือขลุ่ยไทยนะครับสำหรับวันนี้ก็ นำมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเป่าเพลงอะไรก็เป่าได้นะครับ เป่าเพลงอะไรก็เป่าได้เดี๋ยวรอสมบูรณ์เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปว่าจะออกมายังไงนะครับก็อาจจะมีคีย์อื่นตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับขลุ่ยไทยเสียง C มาตรฐานไทยโดยฝีมือครูณพกตวาทนะครับนครปฐมนะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ